วันนี้ผมจะมาสอนวิธีสู้ Brown Chest Telescope นะครับ ให้เราไปค่ายตรงลูกบล็อกตรงนี้ก่อน หลังจากนั้นเราก็ไปเดินไปหามันแล้วก็คุยกับมัน แล้วเราก็กด skip ไปเลยนะครับ พอเราคุยเสร็จแล้วให้เรารีบวิ่ง แล้วก็ใช้อะไรก็ได้ที่ผมสอนนี้ อะไรก็ได้ มันจะมีปัญหาข้างหน้า แล้วพอนั้นมาปุ๊บ teleport เลย แล้วก็หนีหนีหนีรีบหนีมันออกจากมันมา อ่าไม่ต้องสนใจมันครับมันไม่สนใจ โอเคพอมันอ่าหันไปสนใจเราให้เราอยู่เฉยๆ มันดังตุ๊บให้เรา มันจะตายแล้วเราก็ใช้ดาบตีมันไปเรื่อยๆพอมันลุกแล้วให้เรารีบหนี มันก็จะพุ่งให้เราใช้อะไรก็ได้หรือว่าใครก็ได้ที่แบบว่าสามารถหลบหลีก โอเค จากนั้นพอมันขึ้นมาละแล้วก็เรามันดังตึ๊บปึ๊บ แล้วก็แล้วก็ แล้วก็ตีมันไปเรื่อยๆ อืมทำไมมันบั๊กวะที่ที่ยืนที่มันจะเจอ ก็ตีมันไปเรื่อยๆ โอเคมันกระโดดขึ้นมาแล้ว ก็ตีมันไปเรื่อยๆเดียว มันตึ๊บปึ๊บ โอเค โอเคพอเลือดมันต่ำกว่าพันห้าแล้วอ่ะมันจะเริ่มเปิดร่างทอง มันจะตีแรงขึ้นแล้วก็ตีเร็วขึ้นเอาง่ายคือโหดกับทุกอย่างอ่ะ ก็เราใช้ชีวิตอยู่ที่นี้ไม่ได้แล้ว เพราะมันจะติดติดโล่มันเพราะมันมีโล่ไว้อยู่ มันจะไม่เห็น นั่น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  พุ่งมาแล้วก็ให้เรา แล้วมันก็จะปล่อยระเบิดรุนแรง แล้วก็มันจะปล่อยไอ้ลูกกลมๆนี่มาสามารถยิงหรือว่าจะฟันไอ้ฟันมันก็ได้นะไอ้ลูกกลมๆนั่นน่ะ ผมบอกแต่ผมแนะนำให้ยิงมากกว่านะ เพราะว่าถ้าฟันมันมีโอกาสพลาดแล้วเราแล้วเราอาจจะตายได้ ถ้าผมโดนมาบ่อย โอเคมันกระโดดอะไรเสร็จแล้ว ลบ ปล่อยมาแล้วอุ้ย ก็ยิง ปาบ โอ้ no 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 เกือบแตก โอเคมันยิงแล้วก็ ลบ แล้วก็เอาเลเซอร์ยิงมัน ปึ้ง อันนี้มันจะเริ่มฟันมาแล้วนะครับระวังด้วยนะครับ แล้วก็โหลด ยิงเลเซอร์แล้วก็ กระสุนเอฟคี โอเค ตายแล้วนะครับ อืมไอ้นี่แม่งไม่รู้ไม่รู้จัก อะไรนะ เออแล้วเราก็จะได้อาชิเมะว่า อะไร นี่คือทั้งหมดของการสู้บาสูตรคาเมล่านะครับ ถ้าเรากดข้ามนะครับอย่าเพิ่งออกเกมให้เรากดข้ามไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะมันจะขึ้นว่า แล้วกล้องโทรทัศน์สีน้ำตาลจะเข้าร่วมกับพันธมิตรอีกครั้งและเขาไม่มีปัญหาความไว้วางใจอีกแล้ว ก็คือมันจะไม่ทรยศเราอีกนั่นแหละเพราะว่าโดนโดนเราไปสั่งสอนเลยดิ เพียงเท่านี้นะครับ วิธีสู้บอลเชิร์ตคาเมล่าไม่ดิเทเลโคมากกว่า